สวัสดีครับผมตายไทยโอเลสสาขาดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านดอนงามนะครับ ดอนงามหมู่ซีตำบลโศกชัยอำเภอดอยหลวงนะครับ วันนี้ได้มาติดตามผลการใจปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์นะครับใกล้แล้วเป็นจะได้ของครับป่อ
มันก็อืมหน้ายางก็นิ่มดีแล้ว
อืมนิ่มขึ้นเนาะ
ก็ได้อยู่ เออ
ครับ
น้ำยางก็ข้นดี
อืม
อันนี้ใจไปเตือเดียวอยู่เนาะ
อันนี้ อันนี้ใจไปเตือหนึ่งได้ประมาณกี่วันแล้วครับป่อนี่สี่วันห้าวันแน่เนอน
แม่แม่ อืมสี่วันสี่วัน
อืม
สี่วัน
อืม เปลือกนิ่มขึ้นก็ปอ
นิ่มนิ่มอยู่นิ่มเดี๋ยวเกาไปหน่อย
อืม น้ำยางเหรอเป็นได้
น้ำยางน้ำยางจะเหนียว
ใส่กดใส่อย่างหู้ซึกได้เลยกะ
เออให้ซื้อกว่ามันจะเหนียวนะ
อืม
คนเนาะ
ขึ้นขึ้นเนาะ
อันนี้กี่มีดเนี่ยเจ้า
อืมอันนี้กี่มีดครับปอ
นี่ สี่
อืม
สี่มีดนี่ก๊อกอย่างเจ้าก๊อกลิตกึ่ง
ก็โลโลครึ่ง
อืมเก่งนะครับ
อืม
อืมนี่ครับตอนนั้นเขาปลายไปถึงปุ่นเนาะรู้สึกได้เลยเนาะปอเนาะว่ามันนิ่มขึ้นนะอย่างขึ้นเนาะปอ
อืมอืมอืม อืม นิ่มอยู่ นิ่มอยู่
อืมเนี่ยครับ ใจปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ผลไปนะครับ ใจปุ๋ยน้ำทาไปตีหน้ายางเลยนะครับ
อืม
ตอนประมาณห้าวันนะครับรู้สึกได้เลยเนาะปอเนาะ
นี่มันเออแม่นห้าวันเอาเลย
ตั้งแต่ผมเอาป้ายเฮ้อ
แม่นอยู่
คืนน่ะมากรีดเลยเนาะ
กินแล้วกัน
อืม
เจ้า
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับปอ
ในส่วนของปอยอย่างก็
ครับผม
ส่วนปออย่างก็
อุปชา
ปอปีช้านะครับ
วิชาโอเคเจ้าเจ้า
ครับผม